ตอนที่ 1016 ถังซาน vs ดาบสวรรค์และปฐพี ถังซานได้หมายเลข1ซึ่งหมายความว่าเขาจะเป็นคนแรกที่เล่นเกมของวันนี้ เกมนี้ยังเป็นผู้สมัครคนแรกที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในเวลานี้ผู้เล่นคนอื่นๆก็เริ่มจับสลากด้วยการจับหมายเลขในมือ ผู้เล่น 18 คนที่เข้าร่วมในรอบที่ 3 ในไม่ช้าก็มีลายเซ็นของตัวเอง แต่ไม่มีใครแสดงให้คนอย่างถังซานเห็น ให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเตรียมการล่วงหน้าได้ นี่คือรากฐาน ผู้เล่นกลุ่มแรกเข้าสู่สนามประลอง จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างใจเย็น หนามแหลมทั้ง8บนหลังของถังซานตั้งขึ้นบนพื้นขับเคลื่อนร่างกายของเขาให้บินขึ้นไปและตกลงไปที่สนาม และในขณะนี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากลาวนอที่เขาเคยอยู่ ร่างหนึ่งก็ลุกขึ้นเช่นเดียวกับถังซานเข้าสู่เวที เมล็ดพันธุ์ โดยไม่ได้หันศีรษะไปมองถังซานก็รู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นตัวเต็งในรอบนี้ วินาทีต่อมาเขายังรู้สึกว่าคู่ต่อสู้ของเขาเป็นใคร และใบหน้าของเขาก็แปลกไปในทันใด หนิงเฉินตั้งตารอดูว่าใครโชคดีมาก แอบรำคาญใบในมือไม่ใช่ใบที่สองและคิดว่าไม่มีโชคที่จะจับถังซาน ในเวลานี้ผู้ชมอยู่ในความโกลาหล จุดแข็งมันชัดเจนเกมแรกนี่ชัดขนาดนี้เมื่อเห็นทั้งสองฝ่ายปฏิกิริยาแรกของผู้ชมก็ประมาณนี้ ถังซานลงสู่สนามและเขาได้สูญเสียรูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่ไปแล้ว ในสายตาของผู้ชมทั้งหมดเขาเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้ง 18 คนในรอบที่ 3 และเขาก็เป็นคนเดียวที่ไม่มีอ่อนแอท้ายที่สุดแล้วเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองไม่เก่งในการต่อสู้ นี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้ และเกือบจะในเวลาเดียวกันก็ปรากฏตัวขึ้นในเวทีซึ่งตรงข้ามกับถังซาน อย่างไรก็ตามในเกมที่แล้วเขาได้รับการประเมินว่าเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งมาก และเขาก็กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะไปให้ถึงจุดสิ้นสุดบนถนนสู่การเลื่อนขั้นในอนาคตขององค์การต่อสู้เพื่อจักรพรรดิพูดได้เลยว่า อย่างน้อยก็ตัดสินจาก2รอบน็อกเอาท์ก่อนหน้านี้เกมนี้ตัวเต็งแน่นอน หนังสือพิมพ์ฉบับปัจจุบันนี่คือหนังสือพิมพ์ฉบับปัจจุบันนี่คือราคาขององค์การใช้รูปปั้นของเซียนดาบและจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่ หลังจากสูญเสียช่วงเวลาสั้นๆ คนที่ปรากฏตัวต่อหน้าถังซานมีท่าทางที่ดูหม่นหมอง ไม่ต่างจากตอนที่เขาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนอื่นๆใน2นัดที่แล้ว มันคือซีซวนอัจฉริยะคนแรกของเชื้อสายปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดง ทายาทของจักรพรรดิเซียนกระบี่ผู้ชนะตำแหน่งราชาอสูรหยินสวรรค์ในเกมเดียว ใช่โชคของถังซานนั้นแย่มากจนเขาถูกดึงในรอบที่แล้วซึ่งแน่นอนว่าเป็นดาบแห่งสวรรค์และโลกที่สามารถติดอันดับ1ใน5จากการแข่งขันทั้ง2นัดที่เกิดขึ้นแล้ว เพราะแน่นอน กรรมการก็ตกจากฟ้าในเวลานี้ด้วย ผู้ตัดสินในแมตช์นี้คือคนรู้จักเก่าของถังซานและอาจเป็นจักรพรรดิสวรรค์จักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบัน ในเวลานี้จักรพรรดิเทียนหยางรู้สึกประหลาดใจและใบหน้าของเขาก็แปลกเล็กน้อย ในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมดเขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าทรัมป์การ์ดของถังซานคืออะไรอย่างน้อยเขาก็คิดอย่างนั้น แต่มังกรที่ดุร้ายสามารถช่วยถังซานบล็อกดาบของซีซวนได้หรือไม่ราชาปีศาจชั้นนำเหล่านี้โดยเฉพาะผู้เล่นเมล็ดพันธุ์อันใดไม่ใกล้เคียงกับพละกำลังของจักรพรรดิ ที่เรียกว่าใกล้ชิดกับจักรพรรดิแท้จริงแล้วต้องมีช่องว่างกับจักรพรรดิที่แท้จริงมังกรดุร้ายของถังซานเพิ่งทำสัญญาดังนั้นจึงไม่มีความเข้าใจโดยปริยาย และเป็นการยากที่จะบอกว่ามังกรดุร้ายนั้นทรงพลังเพียงใดและพลังระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวของซีซวนก็ถูกมองเห็นโดยทุกคนในช่วงเวลาแห่งการระเบิดหากมังกรดุร้ายไม่สามารถต้านทานถังซานจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและจะหยุดมันง่ายแค่ไหน อย่างไรก็ตามจักรพรรดิเทียนหยางยังคงคาดหวังกับถังซานอย่างน้อยก็ไม่เหมือนกับผู้ชมคนอื่นๆที่เชื่อว่าถังซานพ่ายแพ้ไปแล้ว ถังซานโค้งคำนับจักรพรรดิเทียนหยางและซีซวนดาบแห่งสวรรค์และโลกที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็คำนับในเวลาเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วภายใต้สายตาของทุกคนจักรพรรดิเทียนหยางไม่สามารถช่วยถังซานได้อย่างแน่นอนเขาไม่มีแม้แต่ความคิดนั้น หลังจากช่วยถังซานปราบมังกรที่ดุร้ายในวันนั้นเขาก็มีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับหัวหน้าเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองเช่นกัน สิ่งที่เขาต้องการเห็นก็คือว่าถังซานจะสามารถพลิกกระแสต่อต้านชายที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้หรือไม่ไม่ว่าเขาจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ ซีซวนหลับตาลงและเจตนาของดาบก็แข็งตัวทันทีในขณะนี้ดูเหมือนว่าจะหายไปมีดาบเดียวระหว่างสวรรค์และโลกเจตนาดาบอันยิ่งใหญ่พุ่งเข้าหาหิมะและเมฆ ควบแน่นแต่ไม่กระจายตัวและโมเมนตัมก็เพิ่มขึ้นในทันทีไม่มีแสงและเงาลวงตามีเพียงพลังดาบอันทรงพลังที่ดูเหมือนจะแยกโลกออกจากกัน สายตาของจักรพรรดิเทียนหยางมองไปที่ถังซานโดยไม่รู้ตัวความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขามีพลังเพียงไรจากเจตนาดาบของซีซวนในขณะนี้ เขารู้สึกว่าถังซานถูกแขวนคอแม้ว่ามังกรที่ดุร้ายจะแข็งแกร่งแต่ก็แข็งแกร่งกว่าโดยรวมแต่ก็ไม่ใช่พลังระเบิดทันทีไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะระดมพลังแห่งการทำลายล้างอาจกล่าวได้ว่าวิธีการต่อสู้ของซีซวนเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการยับยั้งมังกรดุร้าย ดังนั้นเขาจึงคิดว่าถังซานถูกวางสายเล็กน้อยมังกรดุร้ายที่เพิ่งหดตัวอาจถึงกับล้มเพราะมันไม่สามารถต้านทานดาบแห่งสวรรค์และโลกได้ท้ายที่สุดซีซวนเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆในบรรดาราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน แต่ฉากที่ทำให้เขาประหลาดใจก็เกิดขึ้นในเวลานี้ถังซานไม่ได้เรียกมังกรดุร้ายกว่าทรราชผ่านสัญญาที่เขาสรุปไว้ใช่ไม่มีการเรียกเขาเพียงแค่ยืนอยู่ที่นั่นอย่างสงบ ข้างหลังเงาต้นไม้ของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองเต็มไปด้วยลมหายใจแห่งชีวิตพลังงานชีวิตที่หนาทึบที่ปกคลุมร่างกายของเขาและในแง่ของรูปลักษณ์มันค่อนข้างดีอย่างแน่นอนแม้แต่จักรพรรดิเทียนหยางก็รู้สึกสบายใจมากเมื่อรู้สึกถึงพลังชีวิตบริสุทธิ์ที่เขาปล่อยออกมา พร้อมหรือยังจักรพรรดิเทียนหยางอดไม่ได้ที่จะถามเขานี่คือการรักษามังกรที่ดุร้ายและยอมรับความพ่ายแพ้โดยตรง ถังซานยิ้มให้จักรพรรดิเทียนหยางและกล่าวว่าพร้อมแล้วขอบคุณฝ่าบาท มุมปากของจักรพรรดิเทียนหยางกระตุกถ้าเขาต้องการที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ทำไมเขาไม่พูดตอนนี้เขาจะต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามถูกแฮกตายหรือไม่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิที่เข้มแข็งที่สุดในยุคปัจจุบันเขาก็ไม่สามารถถามคำถามใดๆเพิ่มเติมได้ในขณะนี้มิฉะนั้นเขาจะถูกสอบสวนเพื่อความเป็นธรรมและความยุติธรรม เขาไม่เคยอยากเห็นถังซานตายอย่างไรก็ตามไม่ว่าฉันจะรู้สึกอย่างไรเด็กคนนี้กำลังมองหาความตายอยู่ เขาหันไปมองซีซวนอีกครั้งซีซวนดูเหมือนจะไม่รู้ว่าถังซานกำลังทำอะไรอยู่ยังคงหลับตาเจตนาของดาบของเขายังคงเพิ่มขึ้น การแข่งขันเริ่มจักรพรรดิเทียนหยางประกาศเริ่มเกมเขายังจงใจยืดเสียงของเขารอให้เสียงของถังซานยอมรับความพ่ายแพ้แต่ถังซานยังคงไม่พูดอะไรเพียงแค่มุ่งความสนใจไปที่คู่ต่อสู้ของเขา เด็กคนนี้จักรพรรดิเทียนหยางรู้สึกรำคาญเล็กน้อยในขณะนี้เขาต้องแสวงหาความตายหรือไม่ แต่เขารอช้าไม่ได้อีกต่อไปแล้วและเขาก็กลายเป็นแสงสีแดงทองและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าม่านกั้นที่กั้นระหว่างสองฝั่งก็หายไปด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ได้กระทำการกำราบเป็นโมฆะแล้ว ต่อหน้าดาบสวรรค์และปฐพีของซีซวนแม้ว่าเขาจะต้องการแทรกแซงและยุติเกมเขาต้องเตรียมตัวล่วงหน้าพลังของดาบนั้นแข็งแกร่งและเร็วเกินไปเขากลัวว่าถังซานจะถูกกำจัดในทันที ทันทีที่บาเรียหายไปเจตนาของดาบที่ไม่มีใครเทียบของซีซวนก็ปะทุดาบยาวสีดำราวกับหมึกในมือของเขาฟันออกราวกับสายฟ้าร่างกายและดาบรวมกันเป็นหนึ่งและคนทั้งหมดหายตัวไปในแสงดาบ ทันใดนั้นท้องฟ้าและโลกก็มืดลงราวกับว่าท้องฟ้าทั้งหมดถูกทำลายด้วยดาบเล่มนี้ในทันที มือขวาของจักรพรรดิเทียนหยางกำลังจะถูกจับโดยไม่รู้ตัวแต่ทันทีที่มือขวาของเขายื่นออกมามันก็หยุดนิ่งอยู่ในอากาศมีความประหลาดใจในดวงตาของเขา เมื่อบาเรียหายไปและฉีซวนเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามก็เคลื่อนไหวเช่นกัน หมอบ